ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่นนะครับ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรง อยากจะรู้ว่าในเดือนมีนาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเรามาเข้าใจในรายละเอียดในเบื้องต้นก่อนนะครับ หลายๆคนได้ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว ก็จะมีเมม ข้อความมาสอบถามหรือเกิดความสงสัยในหลายๆเรื่องในหลายๆประการ ถามผมมาว่าการนับปีนักษัตริย์ใหม่จะนับอย่างไร ในทางโหราศาสตร์หรือครูบาอาจารย์ได้กำหนดอย่างนี้ครับว่าถ้าจะนับปีนักษัตริย์ใหม่นะครับ ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ไทยซึ่งปีใหม่ไทยก็คือช่วงตั้งแต่ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไป ถ้าใครเกิดหลัง สิบสาม เมษายนเป็นต้นไป จึงถือว่าเป็นนักษัตริย์ใหม่หรือเป็นปีเกิดของเราที่เราเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราเกิดก่อน เช่นเกิดเดือนมกรากุมภา มีนา หรือก่อน สิบสาม เมษาถึงแม้จะอยู่ในปีเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดปีปีนักษัตริย์ในปัจจุบันนะ ยังเป็นปีนักษัตริย์เก่าอยู่ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจก่อน พอเราไม่เข้าใจแล้วเราไปดูอาจารย์หลายๆท่านที่วิเคราะห์ในเรื่องของปีเกิดของเรา พอเราเข้าใจผิดการทำนายต่างๆมันก็เลยผิดเพี้ยนไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนจะได้รู้ว่าเราเกิดปีไหนกันแน่ อย่าไปดูในใบเกิดเพราะใบเกิดในทางสากลเขานับวันที่หนึ่งมกราเป็นต้นไปเป็นปีเกิดใหม่ แต่ในทางโหราศาสตร์แล้วจะนับในช่วงปีใหม่ไทยคือ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าคนที่เกิดในปีมะโรงในเดือนมีนาคมนี้จะมีเรื่องราวสำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงนะครับในช่วงเดือน มีนาคมนี้ดาวปีเกิดของคุณไปโคจรตกในเรื่องของการเงินนั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะวอนจะนีดหรือจะหาเงินเข้ามาเนี่ยมีความเป็นไปได้เพราะตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็โคจรถึงปีเกิดของคุณด้วยนั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะหาเงินหรือได้เงินมามีโอกาสเป็นไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังหรือเข้าใจในพื้นดวงชะตาสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้มีราหูเข้ามาล้วงทรัพย์เราด้วยฉะนั้นการที่คุณได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาด้วยความสามารถด้วยความเชี่ยวชาญต่างๆแต่เวลาคุณได้เงินมาแล้วอาจจะเก็บรักษาไว้ไม่ได้มีเหตุมีเรื่องที่คุณจะต้องใช้จ่ายออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนในครอบครัวภาระหนี้สินผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆหรือไม่ก็ ภาระที่มันจะเกิดขึ้นแบบฉุกเฉินทันทีทันใดโดยที่คุณไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนฉะนั้นก็จะต้องวางแผนในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับห้องกับการเงินให้ดีแต่มั่นใจว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณมีโอกาสครับที่จะได้เงินได้ทองมาแน่นอนเพราะโดยดาวปีเกิดของคุณก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะได้เงินมาในหลากหลายช่องทางนะครับจะกู้จะยืม จะขอเอ่อเอ่ยปากนะครับหรือจะได้เงินจากลูกค้าได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากพินัยกรรมมรดกที่ดินหรือได้เงินจากการซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นเดือนนี้การเงินโอเคเลยทีเดียวนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงการงานดูบ้างตำแหน่งของดาวการงานของเราเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีด้วยฉะนั้นถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนอยู่บอกได้ว่าเดือนมีนาคมนี้งานของคุณเยอะมากนะครับเยอะมากเลยทีเดียวเป็นคนที่เอาเวลาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไปไว้ที่ในเรื่องของเนื้องานตลอดเวลาอาจจะมีงานประจำแล้วคุณก็อาจจะต้องทำ โอ ที ทำล่วงเวลาหรือไม่ก็อาจจะทำอาชีพอื่นเสริมนะครับเพิ่มรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวถือว่าดวงการงานของคนที่ทำงานประจำเนี่ยยังโอเคอยู่แต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระทำธุรกิจส่วนตัวนั่นแปลว่าตอนนี้งานของคุณมีตลอดเจ็ดวันเลยทีเดียวโดยที่ไม่หยุดไม่เบรกไม่พักเลยฉะนั้นการงานดี การเงินก็ดีตามมาฉะนั้นคนที่ทำงาน กินเงินเดือนหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงตอนนี้ค่อนข้างจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องถือว่าทำงานได้เงินถือว่ามีงานไม่ เว้นวรรคหรือไม่ต้องคนตกงานไม่ใช่คนที่จะต้องหางานใหม่ถือว่างานของคุณตอนนี้ค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวถือว่าไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดาวความรักดูบ้างนะครับ ถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ตอนนี้ดาวความรักของคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนั่นแปลว่ามีโอกาสที่คุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะทำอะไรร่วมกันหรืออย่างน้อยให้แฟนคุณให้คู่ชีวิตคุณช่วยเหลือในเรื่องใดก็แล้วแต่ แฟนคุณคู่คุณช่วยเหลือได้ช่วยเหลือในเรื่องของการให้คำแนะนำช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองช่วยเหลือในเรื่องของ connection ต่างๆซึ่งถือว่าตอนนี้ดาวความรักก็ดีในเมื่อดาวความรักมันโดดเด่นความสัมพันธ์ของคุณมันก็ไปได้ด้วยดีอย่างต่อเนื่อง การทะเลาะเบาะแว้งกันมีบ้างเพราะว่าอยู่กันมานานอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ใช่เรื่องประเด็นใหญ่หรือประเด็นสำคัญที่ทำให้คุณต้องซีเรียสแต่ประการใดแต่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับช่วยเหลือซึ่ง กันและกันพึ่งพาอาศัยหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เป็นเงาตามตัวเลยความสัมพันธ์มันก็เลยดีตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมมั่นใจว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตที่จะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้เปิดใจหรือได้ คบหากันเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ได้ถือว่าเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเดือนสำหรับคนโสดจริงๆที่จะมีโอกาสที่จะได้พบใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณได้ พัฒนาได้คบหากันมาก่อนหน้านี้แล้วผมมั่นใจว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่ทำให้คุณประทับใจหรืออย่างน้อยมีอะไรที่คุณสามารถเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งว่ามีความ รู้สึกดีๆในตัวคุณอย่างไรการประทับใจหรือการสร้างคะแนนในช่วงระยะเวลานี้จึงถือว่าลงตัวเลยทีเดียวฉะนั้นปัญหาในเรื่องของความรักไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับถือว่าลงตัวเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของโชคลาภถ้ามองถึงในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงตำแหน่งดาวโชคลาภโดดเด่นมากเลยทีเดียวถือว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนทรัพย์ของคุณโอกาสที่คุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเชื่อมั่นว่าในเดือนมีนาคมนี้โอกาสที่คุณจะได้รางวัลมามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเดือนหนึ่งก็มีอยู่สองครั้งเชื่อมั่นว่าลองซื้อเลขที่คุณ ถนัดเลขคุณชอบเลขคุณเลขที่เป็นกระแสแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคโดนใจก็ลองซื้อมาดูโอกาสที่จะถูกรางวัลเชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนปัญหาอื่นๆเช่นปัญหาเรื่องเคราะห์หรือปัญหาเรื่องอุบัติเหตุหรือปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยผมมั่นใจว่าตอนนี้อาจจะยังไม่น่าจะมีอะไรแต่ถ้าจะเป็นเรื่องของความเครียดหรือความเหนื่อยหรือเอ่อ ความคิดที่เราจะต้องเอาความคิดทั้งหลายแหละในการแก้ไขปัญหาในการที่จะเดินหน้าต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานนั่นมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้น ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตสำหรับตัวเราแต่ความกังวลความเครียดหรือหนักสมองของเรามีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเคราะห์หรือเรื่องอื่นๆเท่าที่ดูไม่น่าจะมี และ คนในครอบครัวนะครับที่เป็นพ่อแม่เราลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายถ้ามีอยู่ก็ระวังหน่อยนะครับเตือนท่านหน่อยเพราะว่าดาวมันยังเสียจนถึงกลางเดือนมีนาคมนี้ถ้ามีคนป่วยคนเจ็บอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเป็นปัญหาหรือเกิดเรื่องอะไรเราก็จะได้ส่งถึงมือหมอได้ทันท่วงทีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเว้นแต่ตัวของเอ่อคุณเองที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นเรื่องของคนในเครือญาติหรือคนในครอบครัวของคุณเท่านั้นเองฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ